พาไปดูภาพน่ารักนะคะของอาสาสมัครบนรถไฟในพื้นที่ภาคใต้ค่ะ ว่ากันว่ามีอาสาสมัครใจดีนะคะ ลงไปแจกน้ำขนมฟรีให้กับผู้โดยสารนะคะที่ใช้บริการบนรถไฟพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้ก็จัดขึ้นในโอกาสพิเศษนะคะ วันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดนครบรอบ 69 ปีค่ะ ที่สถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่จังหวัด songkhla นะคะ ทางเจ้าที่อสกองร้อยปฏิบัติการพิเศษที่ 2 หรืออสรถไฟค่ะนำโดยนายหมวดเอกสมศักดิ์ชูศรีผบ.ร้อยอสกองร้อยปฏิบัติการพิเศษที่ 2 ได้จัดกิจกรรมพิเศษนะคะในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดนครบรอบ 69 ปี โดยได้มีการนำสมาชิกอสที่ปฏิบัติหน้าที่รักษาความปลอดภัยบนขบวนรถในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะนำขนมน้ำและก็ลูกอมนะคะไปแจกให้กับผู้โดยสารบนรถไฟ สร้างรอยยิ้มให้กับเด็กๆ และก็ผู้ใช้บริการบนขบวนรถ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะเป้าหมายก็เพื่อจะสร้างความสัมพันธ์ระหว่างอสกับประชาชน ซึ่งทำให้ผู้โดยสารที่ใช้บริการบนขบวนรถต่างยิ้มด้วยความดีใจค่ะ โดยเฉพาะเด็กๆนะคะที่ได้รับขนมฟรี อมยิ้มฟรีระหว่างนั่งบนรถไฟด้วย นายหมวดเอกสมศักดิ์ชูศรีนะคะผบ.กองร้อยอสกองร้อยปฏิบัติการพิเศษที่ 2 กล่าวค่ะว่าปกติแล้วนะคะอสเหล่านี้จะมีหน้าที่หลักๆ ก็คือรักษาความปลอดภัยบนขบวนรถไฟในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ระหว่างสถานีชุมทางหาดใหญ่จังหวัด songkhla ถึงสถานีชุมทางสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสทุกวันจะมีวันละ 18 ขบวน โดยจะมีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการบนขบวนนะคะ ขบวนละ 10 นาย ซึ่งจะมีทั้งเจ้าหน้าที่ชายและก็เจ้าหน้าที่ผู้หญิงทำงานทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะ โดยจะรักษาความปลอดภัยบนขบวนรถ ซึ่งผู้โดยสารทุกคนนะคะที่มีปัญหาติดขัดต่างๆ ก็สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่อสบนขบวนรถไฟได้เลยค่ะ ซึ่งทางด้านผู้บังคับบัญชานะคะบอกว่าได้มีการเน้นย้ำให้อสทุกนายค่ะ ต้องแต่งกายดี พูดจาดีมีวินัย ที่สำคัญคือต้องช่วยเหลือประชาชนอย่างเป็นกันเอง และก็ครั้งนี้ถือเป็นโอกาสพิเศษเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดน ครบรอบ 69 ปีนะคะ จึงได้จัดโครงการนี้เพื่อเป็นการมอบน้ำใจนะคะ และก็มิตรไมตรีให้กับประชาชนที่ใช้บริการบนขบวนรถไฟ เรามีเสียงให้สัมภาษณ์ของด้านเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานหน้าที่รวมถึงผบ.กองร้อยไปฟังกันดูค่ะ
ในห่วงสัปดาห์ของวันรณรงค์วันจัดกิจกรรมวัน คล้ายวันกอง วันสถาปนากองอาสารักษาดินแดนครบรอบ 69 ปีครับ
ครับโอเควันนี้ถือว่าเป็นวันพิเศษเลยนะครับที่เราจะดูแล บนขบวนรถไฟมีกิจกรรมอะไรบ้างครับวันนี้
คือดูแลทุกวันนะครับแต่วันนี้เราพิเศษหน่อยเราเป็นการประชาสัมพันธ์หน่วยงานแล้วก็เราขึ้นมาดูแลแล้วก็เป็นการแจกขนมผู้โดยสารอะไรพวกนี้ครับเป็นการรณรงค์จัดกิจกรรมให้ชาวบ้านได้รู้จักเรามากขึ้นนะครับ
ครับ